สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทาง FC บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเนาะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ คนสนิทบอสบิ๊กสุดเดือด เตือนสติ FC บอสบิ๊ก อย่าทำนิสัยแบบนี้อีก ลั่นโดนฟ้องมาไม่คุ้ม ปาดพี่น้องแม่นมีประเด็นอีหยังอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากที่ทางบอสบิ๊กเพิ่นได้มีการไลฟ์สดนั่นแหละครับพี่น้อง แต่ว่าได้มี FC บางท่านบางคนนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็น FC แค่เพียงบางท่านบางคนนะครับกาไปคอมเมนต์ถามบอสบิ๊กนะครับว่าน้องเบ้นสิกลับมาตอนใดคือโดนพักงานโดนแท้ประมาณเนี่ยพี่น้อง ถามบ่หยุดบ่เซาบอสบิ๊กแล้วก็เลยได้บอกว่า น้องเบ้นนะครับพักงานไม่มีกำหนดนะครับ หลังจากนั้นก็เลยมี FC อะครับไปคอมเมนต์นะครับไปโยงว่าที่น้องเบ้นโดนพักงานบ่มีกำหนด เพราะว่าไปลักเงินนะครับ พี่น้องบอกว่าน่าจะไปลักเงินนะครับของทางน้องซีแกมบอกว่า เพราะว่าพวงมาลัยน้องซีแกมหายนะครับ ซึ่งอันเนี้ยต้องบอกก่อนเด้อพี่น้องว่าเป็นการคิดเองโยงไปเองเป็นตุเป็นตะนะครับ หลังจากนั้นน้องเบ้นเพิ่นก็เห็นล่ะครับ เพิ่นก็เลยออกมาโพสต์นะครับน้องเบ้นเมืองศรีโพสต์ว่า ผู้ใดล่ะว่าข่อยไปลักเงินนะครับแฮชแท็กครอบครัวผมบ่เคยสอนให้เป็นคนแบบนั้นเด้อนะครับ หลังจากนั้นน้องป๊อกกี้นะครับธนูกราฟิกโตเกียวมิวสิกก็ค่อนข้างเดือดเลยนะครับ ที่มี FC นะครับไปโยงนะครับ หาว่าน้องเบ้นลักเงินนะครับ เพิ่นก็เลยออกมาโพสต์นะครับ เตือนสติ FC แบบนี้ครับ เพิ่นบอกว่า เรื่องบางเรื่องนะครับกะอย่าโยงนะครับ จนเกินไปอย่าโยงจนเกินไป เขาเอาเรื่องมานี่มีเงินให้เขาบ่นะครับ ถ้าเขาเอาเรื่องถ้าเขาฟ้องอ่ะสิมีเงินบ่ประมาณเนี่ยพี่น้องเพิ่นก็เตือนสติบอกว่าสตินะครับสิพักกรณีใดก็อย่าไปส่อเขาเถาะถือว่าเป็นเรื่องของบริษัทซะนะครับ รับรู้ว่าพักงานแค่นั้นก็พออย่าสิเสือกหลายนะครับแล้วก็ค่อนข้างศูนย์นะครับ พี่น้องใจให้ แต่ต้องบอกก่อนเด้อว่าทางน้องปอกกี้เพิ่นก็เตือนสติ FC คนที่ไปว่าให้ทางน้องเบนนะครับบ่แม่นว่าไปว่าให้ FC เบิดเด้พี่น้อง เตือนสติแค่ FC บางท่านบางคนที่ไปโยงนะครับ ไปตั้งข้อสงสัยว่าน้องเบนโดนพักงานไม่มีกำหนด เพราะว่าไปลักเงินไปขโมยเงินหรือเปล่าประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นก็มี FC เข้ามาคอมเมนต์ FC ท่านแรกบอกว่า อีหลีนะครับ บางทีกะก้าวก่ายเกินไป FC แบบใดน้อนะครับ ติดตามให้มีความสุขก็พอจ้า นะครับ อย่าไปยากนำเพิ่นคักหลายเด้อนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า จริง มโนต่างๆ นานา บางคนคอมเมนต์ยังกับอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้น จะไปยุ่งอะไรกับเขานักหนานะครับ ถ้าโดนเขาฟ้องมากะสิบอกว่า รู้เท่าไม่ถึงการณ์ ตอนพิมพ์ไม่คิดนะครับ ท่านสุดท้ายก็บอกว่า พูดถึงบางคน FC บางคนก็เกินไป อยากรู้ทุกเรื่อง รู้แค่ว่าโดนพักงานก็พอแล้ว ยังจะอยากรู้สาเหตุว่าเพราะอะไรนู่นนี่นั่น ไปถามคนนั้นคนนี้ไม่จบไม่สิ้นนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นเนาะครับของ FC บางท่านบางคน ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟัง แต่ว่าพี่ๆ น้องๆ ฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำเด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ